สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในทำอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่กันนิดนึง
นิดหนึ่ง
เป็นการ reaction เอ็ม วี
ในโซนคอเรีย
ของ ใช่ เอาเอาเอาพูดพูดกันตามตรงก็คือเราอะไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นแฟนคลับน้องนะ แล้วก็ไม่ได้ติดตามวงน้องแต่แต่ถามว่าได้รู้จักไหมรู้จัก
อืม รู้จักรู้จัก
รู้จักกับน้องคนนี้มา แต่เออเราอะไม่ใช่เมน แต่ว่าเราอะสนิทกับเมนเขาไง สนิทกับแม่เขาไง <laughs> เออ
งานฟาด
งั้นแล้วเขาก็เลยบอกว่า เออ เห็นแบบว่าเออถ่าย react อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ฝาก react ลูกชายหน่อยสิอย่างงี้ ก็คือใครคะ
น้องมาร์กก็เซเว่น
หนุนหนุนมาร์ค
นั่นเอง หนุ่น
เป็นนอนเป็นน้องมาร์คนะคะ แล้วในเมื่อคุณแม่ของฝั่งน้องมาร์คเนี่ยเขาฝากมาของน้องมาร์คเรียบร้อยแล้ว น้องเราก็ไม่ยอมแพ้ เพราะน้องเราก็เป็นแม่น้องแบม
แม่น้องแบม
เออ
แม่น้องแบมก็ฝากลูกมาเช่นกัน
ใช่ เราก็เลยทำมาร์คแบมเลยละกัน ก็ไม่ได้ ship
เราไม่ได้ ship จริงๆเราไม่ได้ ship
ก็ทำมาร์คแบม
อืม
เอาเป็นว่ามาร์คก็เป็นของ MarkTuan เนี่ย <laughs> ของ MarkTuan ก็จะเป็น เอ็ม วี ที่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมา ก็เป็น เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้อง เป็นโซโล่ของน้องใช่ไหมใช่ไหมใช่สิ
ใช่สิ
เออ ส่วนของแบมเนี่ยก็จะเป็นของปล่อยมาแล้วประมาณสี่เดือนได้มั้ง
อืม
อืม เดี๋ยวเริ่มที่มาร์กก่อนละกัน ต้องขอบอกก่อนว่า อันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ดู
จริง
แล้วเราไม่ได้มีความสามารถทางด้านดนตรี <laughs> ไม่ได้มีทักษะทางด้านดนตรี ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเก่งด้าน production หรือไม่ไม่ทำอะไรเลย แค่ชอบดูแล้วก็ react ใหญ่กันเฉยๆเขาก็เลยมาให้ทำ <laughs> โอเค
เราเราดูน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอในการหวีดผู้ชายผ่าน
เออ ใช่ เราเอาตรงก็คือเราบ้าผู้ชายเขาก็เลยบอกเออทำให้หน่อยอะไรอย่างงี้
หน้าจอนี้
เออ ก็คือทุกอย่างก็คือเป็นสิ่งที่ real เนาะ เพราะว่ามันสิ่งแค่ความรู้สึกเราเนาะ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าผิดหวังอะไรแน่ๆ เพราะว่า ความ Korea ของเขาอะเออเขาก็น่าจะบอกว่า production เขาใหญ่อยู่แล้วอย่าเสียเวลาเราดูเลย
อืม ไปจ้ะ
ไปค่ะ เขาเรียกอะไรนะสล็อตใช่ป่าวะ
เรื่องสล็อต
ใช่ป่ะก็ไม่รู้
เราคิดว่าใช่
Last Breath ใช่ไหม ใช่ ลมหายใจสุดท้าย
ใช่ ลมหายใจสุดท้ายอ่ะเฮือก
เฮือกสุดท้ายอะเรา
Back off a minute, I need to be alone just to
โอ้
ฮะ
breathe. I try to hold it, somehow it doesn't do anything. It's hopeless.
ดูความเม กาวัยรุ่นเม
You come around, I close my lips for you.
กามากเลย อะ
ก็ใช
เหมือนอยู่ในหนังแบบ
่
Finally let loose. I never really knew that we would end up this
หนังที่แบบ ว่ามันจะออกไปทางแบบนอกเมืองหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
Usually don't know how to handle
โอ
โอ้
ย
ยที่นอนขาวจัง
อืม
tell.
One
ตาเมื่อกี้มีความแบบ
สายตาดีมากอืม
I know you wanna take it away.
แบบเศร้าอ่ะ
You got your hands around my throat, so I only breathe when I'm
แต่พอใส่เสื้อน้องดูไม่ได้ตัวใหญ่นะ
อืม
แต่แบบพอใส่เสื้อกล้ามน้องก็ดูมีกล้ามเนื้อ
You really carry away. It's hard to inhale when you're
เส้นเลือดเมื่อกี้คือดีมากเลย
คนบาป
Can't hold it back, I'm suffocating. You're controlling me and I can't escape. Oh no, I wish I
โอ้
มีความทะเลทรายหน่อยๆไหมข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่
เออดูดิ
มันจะดูแห้งๆอ่ะ
Childish games
แล้งๆหน่อยอ่ะ
old to me, I don't wanna
แห้งแล้ง
I never really needed you to.
มันก็เป็นคอนเซปต์ของแบบนอกเมืองอย่างนี้อยู่แล้วปะที่มันจะดูแห้งๆหน่อยเพราะ
Don't
อเมริกาก็ทะเลทรายเยอะอยู่เด้อ
these things, but I'm trying my best, can't you tell?
อืมสายตา
หนูลูกดูทางด้วยขับรถ
I know you wanna take it away. You got your
แบบ เพิ่งเห็นว่าน้องมีรอยสักเต็มๆตอนที่น้องแบบกลับมาอยู่อเมริกา
อืม
There's none left in me. You really carry away. It's hard to inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone.
อ๋อเพลงหนูเศร้ามากลูก
คนนี้โฟกัสเพลงคนนี้โฟกัสหน้าน้องกันตอนเนี้ย ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เนื้อหาเลยกูเนี่ย
There's none left in me. You really carry away. It's hard to inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone.
หายใจก่อน
สวยมากเลยอะ
อืม
สวยเนาะ
เห็นแล้วอยากไปที่ไปเที่ยวอ่ะอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปเขื่อนอยากไปทะเล
ตอนนี้อยากไปไหนก็ได้อะ โอ้ย <laughs> ตกใจ
ตกใจทุกครั้งเลย
อยู่ดีก็พุ่งขึ้นมา อ้าวจบแล้ว
เลือก จบแล้ว
จบแล้ว อ้าว
อืม
ก็คือแบบ
เนื้อหาอืม
เพลงมันเป็นเพลงเศร้านะแต่เหมือนกับว่าด้วยจังหวะเออมันมันมีจังหวะเป็น
อืม
แต่แต่เนื้อหาพอแปลออกมา
มันไม่มันไม่ได้ดิ่งขนาดนั้นไงเขาไม่ได้ทำดนตรีให้มันดิ่งไง
เออ แต่เนื้อหาเนื้อหาไอ้นี่อยู่นะ
ก็แบบ
ก็จากชื่อเพลงที่แปลออกมาก็
ก็แบบเหมือน ฉันฉันเหมือนฉันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะไม่มีใครสนใจเธอก็ไม่สนใจฉันเธอจะก็ไม่เหลืออะไรไม่ไม่มีแบบ
เออ
ไม่อยากจะ
เออ
ไอ้นี่อีกแล้วอะไรเงี้ยอืม
ไม่แต่แบบ ด้วยความที่เนี่ย เคยดู My เอ็ม วี ของ ก็อตเซเว่น เคยดูแต่ด้วยตอนนั้นเขาอยู่กันเจ็ดคนแล้วแบบว่ามันดูสดใสมากเลย แบบว่าน้องที่รู้จักก็เปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นเขาแม่แบมไงเออเขาเปิดให้ดูก็ดูสดใสมากเลยพอมาเนี้ยแบบว่ามันคนละแบบคนละไอ้นี่กันเลยอะ
อืมอืมอืม ก็มันโตขึ้นแล้วจะมาให้แบบสดใสขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่
เออ
แล้วสดใสอยู่คนเดียวมันก็แปลก
ไม่ ไม่เราดูแบบว่ามันดูคนละคนละอารมณ์กับ เคป๊อปอะ เออ
อืม
ด้วยความที่ไม่รู้สิเพราะว่ามันมันดูเป็นโซนแบบว่า ศิลปินที่เป็นแนวยุโรปแม้แบบว่าอเมริกาอะไรไปฝั่งนู้นอะเออมันมันไม่ได้ดูเป็นแบบเคป๊อปเหมือนแบบว่าที่เราเคยดู
อ่า อย่างน้อยก็ไม่มีท่าเต้นแหละ
เออใช่ปกติมันจะบอกไม่ว่าจะช้าจะเร็วต้องมีท่าเต้นงงมาก
เออแล้วก็จะมีแบบว่าท่อนท่อนสักท่อนหนึ่งอ่ะก็แบบจะมีท่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่ แล้วตอนนั้นเคยเคยดูรายการ I Can See Your Voice ที่ของกันอะที่ที่เขามาออกอะไรเงี้ยที่มีเป็น
อืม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 
ก็อต เซเว่น มา น้องเคยพูดว่าแรปอย่างเดียวร้องไม่ได้ ดีนะอันนี้ร้องร้องไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอให้อย่างนี้เรียกร้องไม่ได้อย่างนี้เรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า ได้รับการพัฒนาแล้วได้การบ่มเพาะขึ้นมาแล้ว
นี่ว่าน้องพูดน้องพูดแบบถ่อมน้องดูแบบว่าไม่มั่นใจหรือเปล่าตอนนั้นถ่อมตัวแหละเออ
อืมสม
เพราะว่าน้องน้องน้องดีเลยนะเออแล้วตอนแรกอ่ะเรารู้ว่ามาอะ main แรปเราเข้าใจว่าจะแรปแบบมาแรปไง
กะว่าเดือดเลย
เออกะว่าแบบว่ามาเดือดๆเลยเอ้ยไม่ว่ะอะไรอย่างงี้แต่รอยสักดีมากเลยเสื้อกล้ามดี ที่นอนขาวมาก
คุณน่ะโฟกัสแต่ความขาวอย่างเดียวเหรอ
ไม่ได้โฟกัสเพลงเลย <laughs> โอเค
ชุดอื่นคือจำไม่ได้เลยนะจำได้แค่เสื้อกล้ามขาว
ชุดจืดจำได้จำได้แค่เสื้อกล้ามขาวโอ้ เอ็ม วี นี้เสื้อกล้ามขาวมาก <laughs> ต่อไปเราจะมาของน้องแบมกันบ้าง แต่อันนี้รู้สึกว่าแม่เขาบอกว่ามาประมาณสี่เดือนแล้วไหมปล่อยตัวออกมาประมาณสี่ห้าเดือน
อืม ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว
คุณแม่ของน้องแบมบอกนะ ของน้องแบมนี่ก็คือเป็นเหมือนโซโล่เดี่ยวไหมของน้อง
ใช่เป็นโซโล่เดี่ยว
ใช่ไหม ถ้าเราพูดผิดเราขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษแม่ๆเลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
เราได้ ต้องขออภัยใน
ชื่อเพลงว่า Reborn ใช่ไหม
ความเลิกลักนี้
ใช่ไหม Reborn riBBon
ริบบอนริบบอน
riBBon เอานั่นแหละ ถ้าพูดผิดก็ช่างมันนะ มองข้ามไป ไม่ต้องสนใจเรา <laughs> ป่ะเราไปเริ่มดีกว่า ไป
ไปจ้ะ อู้
อุ๊ย
คาบดอกกุหลาบถูกไหม
คาบดอกไม้ มันคืออะไรอ่ะมัน
เออสักดอกไม้แหละ
ดอกอะไรสักดอกหนึ่ง กุหลาบแหละ
อู้
เอ้ยน่ารั
เฮ้ยน่ารัก
ก โอ
อู้้
ย
สดใสมาก
เนี่ย เนี่ยความเคป๊อป
เนี่ย
สวยอ่ะ
หมายถึงแบม
อือ โอ้ยน่ารัก
น่ารัก อ่ะ
โอ้โหกระชากซะ มันดูสดใสไปเลยนะ
ใช่มันดูสดใส
คนละอารมณ์กับพี่มาเมื่อกี้เลย <laughs> ไม่มีใครเต้นด้วยโอ้ยน่ารัก
<laughs> โอ้ติดโบน่ารักกันดู
น่ารักจังอ่ะ แบมตัวเล็กและแบมตัวใหญ่
<laughs> มีตัวเล็กและตัวใหญ่
แบมน้อยแบมใหญ่
โน่ น่ารักยันท่าเต้นอ่ะ
เออ
เออชุดดูแบบมีความยูนิเซ็กมากอ่ะ
เออ
ดีจัง
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเราไม่รู้เราอธิบายเราไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดออกมาเป็นยังไงแต่ความความโคเรียของเรามันหมายถึงแบบนี้เข้าใจไหม <laughs> เออ
คือมันเห็นแล้วมันรู้สึกได้ว่าเนี่ยคอเรีย
มันรู้เลยต่อให้ไม่มีเพลงออกมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก็รู้ว่าอันเนี้ยมันคือความโคเรีย น่ารักจังวะ
อ๋อ
เป็นคนที่ใส่สีพาสเทลได้แบบได้เข้าอ่ะ
พาสเทลทั้งเซตเลยนะแต่มันดูไม่จืดเลยอ่ะ
มันดูแบบ มันดูอยู่กับน้องได้อ่ะเออ
เออ
อ๋อ เสื้อแบบว่าโชว์แขนเหมือนกันรอยสักเหมือนกันแต่อารมณ์ต่างกัน <laughs> แต่ความรู้สึกต่างต่างเลยอ่ะแบบต่างกันเลยอ่ะ
อืม
เอายังไม่จบ้
อู นี่เหมือน behind the scene ให้ดูด้วย
อ่า แต่ชอบแบบว่าน้องแหวกอ่ะ อารมณ์เราก็แบบว่าดูน่ารักอ่ะถึงน้องก็ชุดน้องดูโป๊มมากเลยนะเออไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าดูโป๊
ปลุกความแม่ในตัวเรามากๆพูดเลย
เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโป๊หมายถึงว่าถึงชุดน้องมันจะโชว์แบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็ดูน่ารักอ่ะเออมันแบบ <laughs> ใช่มัน
<laughs> บอกแล้วมันคือการปลุกความแม่ในตัวเรา
เออ เหมือนแบบว่ามีถ่ายอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละที่เราหมายถึงอะความโคเรียวที่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาออกมาเป็นเออเราไม่รู้มันอธิบายออกมายังไงอะแต่หมายถึงว่าเนี่ยคือคือความความเกาหลีที่เราเคยเห็นผ่านผ่านตามาด้วยความที่เราไม่ใช่ติ่งเกาหลีเนาะ
จะอธิบายยังไง อืม อ่ะ
คือแบบความเกาหลีที่เห็นผ่านผ่านตามามันจะเป็นแนวเนี้ยหมดเลยเออนั่นแหละพอแบบพอไปตอนพี่มาร์กอะก็เลยพูดว่ามันมันดูแบบคนละทางอะไรเงี้ยแต่เราอธิบายไม่ถูกเนี่ยเราหมายถึงอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมมันเราหมายถึงมันเนี้ยเออ แต่น้องน่ารักอะรอยสักเหมือนกันแต่คือคนละอารมณ์ในการมองเลยอะ
ขาวเหมือนกันอืมเสื้อกล้ามเหมือนกันขาวเหมือนกัน
อันนี้งุ้ย
อุ้ยแบบอู้น่ารัก
โอ้ยน่ารักมากเลยอะมันดูเข้ากับน้องอะ
มันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลยอะแล้วแบบสีคือแบบอ้า
อืม ใช่ แล้วแบบว่าอันเนี้ยมันดูถ่ายในเหมือนเป็นทั้งการย้อมสีทั้งถ่ายในสตูอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นความโคเรียไงอันอันของของพี่มาร์กอะเมื่อกี้มันดูมันดูดิบกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่มันไม่สวยนะมันสวยแต่มันดูเป็น
มันสวย
เป็นเหมือนแบบถ่ายนอกสตูซะส่วนใหญ่เหมือนกับว่าถ่ายในสถานที่จริงมีมี location มีอะไรข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้ามันถ่ายอย่างนั้นอะมันก็ยอมต้องยอมแสงประมาณนั้นอยู่แล้วปะ
ใช่ใช่หมายถึงว่าการออกไปข้างนอกไงแต่อันเนี้ยมันเป็นมันเหมือนเหมือนฉากเซตมันในสตูอ่ะเออมันในสตูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  ในสตู อืม
แล้วความย้อมสีฝั่งนี้ก็คือแบบว่าสดใส พาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความด้วยความเพลงมันสดใสไง
ใช่ เออน่ารักดีทั้งสองคนเลยเพราะว่าทั้งสองคนนี้คือ main rap ของ ก็อต เซเว่น ทั้งคู่
อืม
ใช่ไหมถูกไหมเข้าใจถูกใช่ไหมถูก
ถูกแหละ
อืม โอเค ถามว่าน่ารักทั้งเออน่ารักของน้องแบมมันน่ารักแต่ว่าของพี่มาร์คก็จะดูเหมือนโตขึ้นกว่ากว่าเดิม
อืม
อืม นั่นแหละก็ ดีทั้งสองเพลงค่ะ <laughs> ดีทั้งสองเพลงค่ะตัดสินไม่ได้อยู่ที่แบบว่าเออค่าความแม่ก็จะต้องเป็นน้องแบมเนาะ
มันอยู่ที่ความถูกจริต
ใช
เอ่อ
แต่ที่อย่างพี่มาร์คก็จะไปดูความแบบว่าเสื้อขาวที่นอนขาวได้อันนั้นน่ะก็คือเรียกความเมียไปได้เยอะ อยากรู้ว่าคุณแม่ฉีกสัญญาแม่ลูกกันไปเยอะเลยหรือยังเห็นเห็นกล้ามของน้องนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ก็ยังงูยังต่อเนื่องน่ารัก
ใช่ อันนี้เป็นเคเคป๊อปใช่อันนู้นแบบว่าแนวแบบว่าวัยรุ่นเมกา <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ดราม่าเนาะถ้าเราแบบว่าพูด อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันอย่างที่บอกอะ
อ่า
เราแบบว่าไม่ได้รู้เรื่องเพลงอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจขอว่าแม่แม่คนไหนอะไรเงี้ยแต่คือเอ็นดูทั้งสองคนน่ารักทั้งสองคนนะคะ
คอมเมนต์ได้แนะนำได้ค่ะอันไหนผิดอะไรอย่างเงี้ยแก้แก้บอกแก้ได้แต่แบบว่าต้องขออภัยไว้นะตรงนี้เลยคือแบบเออ
ใช่ ใช่ใหม่จริงๆกับการทำ เอ็ม วี นะคะ
เอ็ม วี โซน Korea ด้วยค่ะ
<laughs> น้องน่ารักค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ